แหวนแก้วมหานิลชัยโชคค่ะ แก้วมหานิลชัยโชคจากบ่อแม่แก่งอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ นำมาเจียในลักษณะของ หน้าแก้วที่ไม่ได้เป็นตัวโค้งนูนหลังเต่านะคะ แต่เราเจียเป็นเหลี่ยมค่ะ ด้านบนของแก้วเราจะตัดนะคะ และเจียเป็นเหลี่ยมนำมาขึ้นเรือนเป็นงานขึ้นมือค่ะ ด้วยเงินแท้ 92.5% นะคะ ทรงเรือนแบบเหลี่ยมค่ะ เรียบเกลี้ยงนะคะ มีความหนา ไม่บุบไม่บางนะคะ ใช้เงินที่ค่อนข้างเยอะค่ะ ตัวแก้วและเรือนนะคะ มีความเรียบเก๋ งดงามค่ะ เป็นแก้วมหานิลชัยโชค จากบ่อแม่แก่งอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ ขนาดเม็ดอยู่ที่ความกว้างประมาณ1เซนติเมตรค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ1 คูณ 1เซนติเมตรค่ะ ถ้าหากท่านชื่นชอบแหวนวงนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะติดต่อแอดมินได้โดยตรงค่ะ โดยที่ท่านสแกน QR Code บนหน้าคลิปได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรศัพท์มาที่หมายเลข 062-569-6466 ค่ะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ